ข้าวผมก็ให้มันกิน แต่นี้พอเลี้ยงมัน เคยกินก็สงสารมันแล้วมีเทศบาลเขามาคอยจับ กลางคืนเขามาพวกนี้มันก็ พอเสียงรถเทศบาลมามันรู้มันหอนมันเห่ากันใหญ่เลยแล้วมันก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า
อืม
ทีนี้ผมก็กลัวถูกจับ นอนไม่หลับ พอเสียงหมาเห่าก็ต้องวิ่งออกมานอกรั้วมาคอยดูว่าไม่ให้เขามาจับ
อืม
ก็ไปกราบเรียนหลวงปู่ฝั้นบอกว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อโปรดเมตตานะไอ้เทศบาลจะมาจับหมาผม มาให้ท่านเมตตาด้วยอย่าให้เขาจับไปได้
อืม
ท่านบอกเออ
แล้วเป็นไงล่ะ
ไม่ถูกครับ
ฮะ
ไม่ถูกครับไม่ถูกจับเคยถูกจับไปทีหนึ่งก็ไปถ่ายเสีย30 บาท
ตามธรรมดาท่านเร็วนะ ท่านสั้น
นะแล้วไม่ถูกแล้ว
อะไร
แต่ก่อนที่ผมก็จับ
เรื่องพูดเรื่องนี้ท่านเอามาพูดแบบใจหายให้ฟังนะ เฮ้ยมันโดนบันดาลยังไงท่านว่าทำไมเราจึงโง่ขนาดนั้นท่านว่างั้นนะ หน้าที่สงครามโลกครั้งที่สอง ท่านพักอยู่ที่วัดจัตถารวมท่านว่าทำไมไปเผลอตัวนั่งหนาแต่ก็เทวดาช่วยทำช่วยท่านว่างั้นนะ ไม่งั้นเรือบินมานี่พังแน่ๆท่านว่างี้นะ เพราะท่านเชื่อท่านแน่นะเชื่อกระแสจิตของท่าน วันนั้นพวกนายทหารเขาออกไปหาท่านเขาไปขอวิงวอน ให้ เพ่งเรือบิน เรือบินก็มา ทิ้งระเบิดที่ สถานีโคราชนั่นนะแหลกหมดละแถวนั่นนะเรือบินมาสูงสูงกลางคืนเงียบๆแล้วนู่น เขามาทิ้ง อ๋อรางรถไฟนี่มันเหมือนเศษไม้นะ เวลาระเบิดมันทำลายนี่นะมันเหมือนเศษไม้จริงๆนะเกลื่อน ทั้งๆที่เป็นเหล็กนะ นั่นแหละมันรุนแรงขนาดนั้น แล้วเขาก็ออกไปหาท่าน ขอให้ท่านช่วย แผ่เมตตา เพ่งรถโอ้เพ่งเรือบิน ไม่ให้มาทิ้งระเบิดที่นี่ ท่านก็ปรงใจในท่านปรงในใจ ปรงใจ พอตกคืนมาถ้าเพ่งแล้วมันจะยังไงเพ่งเราไม่ได้เจตนาจะฆ่ามันก็ตามเพ่งมันต้องตกไว้ที่ท่านว่างั้นนะ ยังไงก็พังเลยนะ ท่านก็พอดึกๆแล้วท่านก็ออกไปเดินจงกรมท่านว่า จงกรมฟังเสียงเรือบิน วันนั้นเรือบินไม่มาเลย พอตื่นเช้ามาสะดุดเกิ๊กขึ้นทันทีโถทำไมจึงต้องไปเป็นเพชฌฆาตฆ่าคนวันบวชมาเพื่ออะไรว่างั้นนะ ขึ้นอันนี้แต่ก่อนอันนี้ก็ไม่ขึ้นมันเป็นยังไงไม่รู้นะว่ะท่านว่างั้นนะ ทำไมเป็นเพชฌฆาตฆ่าคนคือเพ่งเรือบิน เพ่งแล้วตก มันก็ต้องตายทั้งคนใช่ไหมล่ะ แต่วันนั้นเรือบินไม่มา ท่านพูดแบบ อะไรแบบตื่นเต้นนะท่านพูดให้ฟังเองนะ โอ้เวลามันโง่มันโง่งี้นะมนุษย์เรามันคิดแต่จะช่วยทางหนึ่งมันไม่คิดทางหนึ่งจะชิบหายท่านว่างี้นะ พอมาคิดรู้แล้วก็ใจหายเลยเราก็ดีสันวาง เพราะ กระแสจิตของท่านอาจารย์ฝั้นนี่สำคัญอยู่มากจริงเลย พลังของจิต เวลาท่านขึ้นเรือบินไปเนี่ยท่านพูดให้ฟัง ไม่ส่งจิตเข้าไปเครื่องอะท่านว่าคือส่งก็ส่งธรรมดา สมมติว่านั่งเรือบินดูนั่นดูนี่ ถ้าส่งก็ส่งธรรมดาผ่านผ่านถ้าส่งจ้องไม่ได้ท่านว่างั้น แล้วพังทั้งเขาทั้งเราท่านว่างั้นนะ เรือบินพังทั้งเขาทั้งเรา
หมูฮะ